พอได้นะครับ มีดใช้งานหนักไม่ควรที่จะให้คมมากนะครับ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งรายการนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่คือมีดมาเชเต้อรัญญิกนะครับ ฟังไม่ผิดครับ มีดมาเชเต้อรัญญิกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะครับ มีดฝรั่งแต่ไทยทำนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมวางแนวยาวให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูหน้าตาเขาก่อน ครับทรงคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับนี่ครับมีดมาเชเต้อรัญญิกเลยครับ ทรงมาเชเต้เลยครับ ทรงนี้ก็ ถ้านึกไม่ออกก็ทรงมีดเจสันนะครับเนี่ยทรงนั้นนะครับ หรือไม่ก็มีดมาเชเต้สงครามเวียดนามประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะครับ อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปนะครับ สวยงามครับ สวยงามทำผิวมาสวยงามเลยนะครับ คมขาววิบวับเลยนะครับ รมดำในส่วนด้านบนนี้มานะครับ สันหนา 5 มิลนะครับ หนามากครับ ด้ามประกบเป็นฟูลแทงนะครับ นี่ครับสวยงามครับ สวยงามจริงนะครับ ขนาดใบมีดนะครับสำหรับมีดมาเชเต้อรัญญิกตัวนี้นะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ ไม่รวมด้ามนะครับ ขนาดใบมีดนะครับ 15 นิ้วครับ ทรงนี่สวยงามเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับ ติดบ้านเข้าป่าได้นะครับ ติดบ้านไว้ใช้งานนะครับ ตัดหั่นตัดเฉือน ป้องกันตัว ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้ครับ ใช้งานได้จิปาถะค่อนข้างหนาครับ ตัวนี้เหมาะกับงาน สับโดยเฉพาะเลยนะครับ เหมาะกับงานสับมากๆนะครับ น้ำหนักดีมากนะครับ น้ำหนักไปตกอยู่ที่หัวนะครับ การฟันการสับนะครับ สวยงามครับ ที่ด้ามนะครับจะมีรูร้อยเชือกมาให้ครับ แต่นี่เป็นเชือกแดงนะลูกค้าสามารถไปถอดเปลี่ยนได้นะครับ สวยงามครับ เล่มนี้ครับ ราคามิตรภาพ ราคาไม่แพงอย่างนี้ครับ ราคา 390 บาทครับ จัดส่งให้ฟรี EMS นะครับ จัดส่งฟรี EMS ครับ และเรายังแถมฝักหนังให้นะครับ ฝักหนังเทียมไว้ใช้เก็บใบมีดได้นะครับ เมื่อใส่ฝักแล้วจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ เก็บใส่ฝักล็อกให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ ติดบ้าน ติดรถเข้าไร่เข้าสวนได้สบายๆเลยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีหูร้อยนะครับ สามารถร้อยกับเข็มขัดได้นะครับ สวยงามเลยนะครับตัวนี้ งานก็ดีจริงๆนะครับเนี่ย 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ สินค้าใหม่เลยนะครับ ครับ ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจนะครับ แชมป์ไลฟ์ช็อปนะครับ และเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ ครับ และขอรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ รายละเอียดการติดต่อไปดูได้ที่ท้ายคลิปนะครับ และสามารถอ่านรายละเอียดได้ที่ใต้ชื่อคลิปนะครับ ในการแตะที่ชื่อคลิปก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบคมมีดของมีดมาเชเต้อรัญญิกกันเลยครับ มาครับ มาทดสอบ คมมีดมาเชเต้อรัญญิกกันนะครับ ผมอยู่หลังกล้องอาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงครับ และอีกอย่างออกตัวแจ้งก่อนนะครับว่า มีดมาเชเต้เป็นมีดใช้งานหนักมีดใหญ่นะครับ อาจจะไม่ได้คมกริบมีดโกนครับ แต่ มาลองดูกันเลยนะครับ ขออภัยครับ ขออภัย ผมไม่ค่อยถนัดนะ ผมอยู่หลังกล้องด้วยครับ พอได้นะครับ มีดใช้งานหนักไม่ควรที่จะให้คมมากนะครับ ใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับ หากลูกค้าท่านใดไม่พอใจสามารถรับเพิ่มได้นะครับ ก็ตามที่แจ้งไปนะครับ เป็นมีดใช้งานหนักนะครับ อาจจะไม่ได้คมมากนะครับ ครับ ก็การทดสอบก็ผ่านไปได้ดีให้เห็นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้นะครับ ราคาเพียง 390 บาท จัดส่งฟรี EMS และแถมฝักหนังนะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนดีนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ